ได้ยินแหละ
อืมได้ยินอยู่แล้ว
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออกทะเลครับและนี่ ออกทะเลครับและนี่คือผลงานครับ มาทำไมครับห้องกูเนี่ย <laughs> รวมถึงตากล้องด้วยครับมึงมาทำไมครับ
ไม่เห็นด้วยเป็นไงล่ะ
โฟกัสโฟกัสโฟกัสโอเค
เอาโฟกัสอะ
เต็มห้องหมดละ
ครับณเวลา
เมื่อวาน
บ่ายโมง
เก้าโมงสามสิบเจ็ดเรายังเรายังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ทำอะไรอยู่ครับคุณโบครับ
จะติดเล็บปลอมจ้า
เล็บปลอมนี่เขาเขาเรียกเล็บเจลไหมครับหรือว่าคนละอย่าง
มันไม่รู้แล้วแต่ใครจะสะดวกเรียกแต่หนูสะดวกเรียกเล็บปลอมเพราะมันไม่ใช่เล็บจริงหนู
ขายลิ้นก่อนไหมไอ้เหี้ย
ถามว่าอันนี้ตัดทิ้งไหมไม่ครับตัดออก
ออกกันเลย ออกอากาศ
ตัดออกอากาศ ตัดออกอากาศเลยครับ
เฮ้ยชื่อเสียงหนูปนปี้หมดแล้วต่อให้มันจะไม่มีดีก็ตาม
อุ้ย ไปเวเศร้าซะ โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายต่อที่หน้างานครับผมเป็น special ครับวันนี้เราอยู่ที่ V Square ครับผมเรามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไม่มีใครคุยกับกูเลย
อ๋อ
เหงาเลยที่นี่
โทษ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 
เดี๋ยวเราไปติดเล็บปลอมใหม่เพราะ
เรามางานคอสเพลย์ครับ
ครับ
มันจะหลุด
คอสเพลย์ contest ครับสองพันยี่สิบห้า
ค่ะใช่ใช่ cosplay contest สอง
มันไม่ได้ยินเสียงกู
อะไรนะงาน cosplay contest สองพันยี่สิบห้า
cosplay contest สองพันยี่สิบห้าครับ
แล้วใหม่ก็มีอีกตัวไม่เอาออกไอ้ชิบหาย
มายังมายัง
ไปครับไป
รอบ
ไปฮะไปเลย let's go
ไปกดลิฟต์ให้หน่อยกดไม่เป็นแล้วเนี่ยขึ้นมาแบบ
อ้าวเราเราเขาขึ้นมาอ่ะแล้วหมุนมั่วเลยทีนี้กล้องกู เดี๋ยวพี่จะไม่จ้างนะน้องน้องถ่ายไงพี่จะไม่จ้างนะ
บูลลี่
มาเร็ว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 
เป็นคนสวยแล้ววันเนี้ย
ไม่ทันไรหนู
อย่าบอกนะว่าได้มีอยู่แล้วอะ
ได้แล้ว
มีเยอะก็ได้
เมื่อคุณขึ้นลิฟต์เป็นครั้งแรก
พี่พัดเหมือนเหมือนนั่นนะนะพี่นนท์อะ
ไม่ใช่ชั้นนี้
หลอกวัว เฮ้ยเหยียบตีนเลยไปไงแล้ว
หนูก็นึกว่าจะออกไปแล้วหนูนึกว่าคุณลุง
แล้วกูวิ่งกับพี่วัดเดินออกไปอย่างมั่นใจเลย
คือหนูนึกว่าคุณลุงเขาจะออกแล้วพี่เดินออกไปถ่าย
รีบไงเราอะ
โอเคไปไอ้เหี้ย
ไป พื้นที่นี้เป็นของเราแล้ว แล้วมีเรียบร้อยเหมือนกูที่นนท์เลย
เบานะ
ออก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 
เขารู้สึกเป็นยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้
ไปพี่
ออกออกออก
ก็ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะฮะ
ไปทางนู้น
ไปที่เชิญฮะ
พี่พัดไปบ้องเหรอ
เกลียดอะไรก่อน
เหมือนไม่เหมือนไม่เคยมาอีนี่มาสองปีละ
กูผู้ไม่เคยมา กูเพิ่งมา
ตอนนี้เราอยู่ที่งานคอสเพย์คอนเทนต์นครสวรรค์ อยู่ที่วิสแควร์เนาะชั้นชั้นใต้ดินไหมชั้นใต้ดินของบิ๊กซีเนาะ การประกวด ไม่รู้ว่าเริ่มคือตอนไหนเพราะว่าก็จำไม่ได้สักปีเหมือนกัน มากี่ปีกี่ปีก็จำไม่เคยได้เลย ไม่ขนาดลิฟต์ยังไม่เคยขึ้นเลย
ย้อนแสงอะ
อ๋อ
อ๋อเขาเรียกว่ามืออาชีพ
อ๋ออ๋อ ระวังเข้าไปแล้วก็เลยค่ะ
เอาไปคล้องมือ
แสดงว่าเขาก็อ่านนิยายเหรอ ถึงเขารู้จักตัวเนี้ย ใช่ไหม
ใช่ไหมนี่ก็งงเหมือนกัน
ใช่ดิ
คือได้บอกต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าตัวละครที่เราแต่งมาวันนี้มาจากนิยายของเฟิงเฉิน
อืม
เป็นยุคที่สถาปนาเทพเซียนของจีน เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในเรื่องพระเจ้าโจมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือเจ้าแม่หนีวาเนี่ยว้าย
กูแย่งซีนเลยเป็นไงล่ะ
คุณแม่เกินไปปะ วิอยู่โซจึ้ง
อย่าดิ ไอ้เหี้ย เล่นน่ะ
คือคือเนี่ยอ่ะเราเราต่อนะเจ้าแม่หนีวาเนี่ยคือเหมือนพระเจ้าโจไปเขียนสลักคำรักอยู่ที่ศาลาแล้วนางอ่ะก็เลยเกิดโกรธขึ้นมาก็เลยแบบสั่งให้อ่าเขาเรียกว่าอะไร รับใช้ถ้ารับใช้ทั้งสามคนหนึ่งในนั้นก็คือมีจิ้งจอกปีศาจหรือว่าจิ้งจอกสวรรค์ที่บำเพ็ญเพียรครบหนึ่ง หนึ่งพันปี ลงมาจุติ เพื่อที่จะทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนแต่ว่านางอ่ะทำเกินไปก็เลยโดนเจ้าแม่หนีวาลงโทษแล้วนางก็หนีหายไป
ครับผม
นี่คือปีศาจจิ้งจอกเจ้าเก้าหางหรือว่าหูเทียนที่ว่าทุกคนรู้จักกันเองนะคะ เราจำคร่าวๆนะไม่แม่นเหมือนกันเรื่องมาตั้งหลายปีก่อนแล้วดังนั้น ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวก็เอ่อเดี๋ยวขึ้น insert ให้
เออวันนี้เราแต่งกันสองคนที่เหลือแม่ง โคตรออกกองอ่ะอีนี่แม่งเหมือนประสานงานอ่ะ
เอ่อประสานงานประสานงาน
เออ
อันนี้ อันนี้เก็บภาพนิ่ง
เออ
อันนี้ภาพนิ่ง
มันมันมันเต้นยังไงนะ
อ่ะ
มึงเออเนี่
สโนเจอะ
อันนี้มือ
ยมึงดูกูสภาพกู เอางานมาทำ
เออ เฟี้ยวจริง
ถือกล้องด้วย
เออเดี๋ยวเราแต่ได้ดูซิเขาใส่รองเท้าอะไรกันมาคะ
อ่ะขออนุญาตนะ
อ่ะแล้วทีเนี้ยเออแล้วก็ก้มไม่ได้แล้วทีเนี้ยเออ
อ่ะ มึงดูทุกคนใส่
น่าอนาถว่ะ
ผ้าใบโอเครองเท้าอันนี้อ่ะมึงถ่ายสิ ดูกู
เออ
อ่ะมึงดูกู
เออ
อ่ะ
แตะเต็มที่
แตะเต็มที่เลย ลูก อืม
ดีนะว่าเดี๋ยวพี่ส่ง
เล่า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 เหตุการณ์ของผมให้ฟังหน่อย
แม่แกไปไหน
เอ่อ ด้วยความที่แบบว่าเราเตรียมพร้อมกันอยู่นะบนห้องประมาณสองสามชั่วโมงแล้วอยู่ดีแบบว่าอ่ะทุกคนพร้อมแล้วไปเลย แล้วก็ไอ้เฮียเนี่ยแม่งก็ลืมใส่รองเท้ามาไม่มีเฮียอะไรเลยแค่นั้นเอง
แล้วคือแล้วคือรองเท้าผ้าใบอ่ะอยู่ข้างหลังตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
ฝั่งนี้ไปก่อนไง
อยู่อยู่ตรงระเบียง
เออตรงระเบียงตั้งสองคู่แต่ไม่เอา
ก่อนเดี๋ยวลองเดินเดินดูแม่เจเจก่อนไหม
อ่า
มา
ใช่ฮะ
ทั้งที่แม่ก็เห็นนะ
อือฮึมึงจะชน
มินิมอลสุดๆแล้วแบบเราขนมาสามคนหลักๆที่เหลือสองคนก็คือคอร์สแล้วก็มีหน้าที่ไปตามถ่ายอะไรเงี้ยก็ว่าไป
อ่าฮะ อืม อยากอยากอยากไปถ่ายกับเขาด้วยนะเลยแบบกล้องกล้องเรามันไม่ถึงอะ
อันนั้นของเขาก็แบบมือโปรอุ้ยดูเลนดิ
อืมกล้องกล้องเราแบบแค่มือสมัครเล่นเอง
เอ้ยแต่เราก็ถ่ายเราได้ไงเราถ่ายเราสวยๆแล้วก็แอบแอบถ่ายคนอื่นแบบขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปได้ไหมคะอย่างเงี้ยเอาไปลงผลงาน
อืม ใช่
แล้วแล้วแล้วคอแล้วคอสเพลย์มันก็ทิ้งเราไป
ครับผม เออแล้วก็ไปกันสักคู่เลยไง
เขาไปตามหาแม่สุดที่รักเขาอยู่ไง
ซึ่งเอาจริงๆแล้วปวดฉี่วะ
บอกเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำแถวนี้ก็มีไปหาไป ไปหาเข้าห้องน้ำไป
ทำไมต้องด็อกแดกด้วยวะ
ปวดฉี่ไหม
ไปคุณพี่ไปหาเข้าห้องน้ำนู่นห้องน้ำอยู่นู่น
เออ
บอกว่า
กองเล็กกองเล็ก อันนี้กองเล็กครับทุกคน มึงดูกองเล็ก มึงดู TikTok real time กู เป็นทั้งประสานงาน เฮ้ยมึงไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
เสือกเสือกก็ดิเสือก
เสือกเสือกมึงดูดูดู ตบมือกันทำไมครับ
เย
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
้ อุ้ย ปกติเขาแบบว่า นั่นโดยใช้งาน
เออ
ยังไม่ได้พูดเลยขอพูดก่อนแป๊บนึง
ให้ให้ให้พี่พัดเออ
ขอนาทีนึงขอนาทีนึงขอนาทีนึงก็คือปีที่แล้วอ่ะจะมีแค่แบบพวกตากล้องอย่างนี้แหละที่มาขอเรียกเพื่อนเราให้ไปถ่ายแต่รอบนี้คือแบบเขาเดินมาถ่ายเองแล้วแบบเหมือนจะไม่ใช่แบบทีมงานตากล้องอะไรขนาดนั้นไงอันนี้เป็นแบบว่า คนเดียวอ่ะคนเดียวมาถ่ายรูปแล้วแบบเอาเก็บไปแบบอาจจะไปโพสในแฟนเพจเขาอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นแทนเพื่อนเลย
ซึ่งเราไม่ตื่นเต้นอยู่แล้วเรากองลูกเมียน้อยอยู่
เฮ้ยแต่เราได้อยู่แต่เราขนาดย่อมไงเราถ่ายแค่งานส่วนตัวเราแบบเราจะไปงานใหญ่ๆนี้อย่างแบบ
ดีไม่เป็น
อย่างของเขาแบบมีไฟอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อ่ะเออ
ดีแล้ว
จะดีละ
กองแค่นี้ยังหนักเลยนะ
ก็ดูสภาพสีแบกของแต่ละอย่างคือแบบโอ้โห
เสิร์ชครับไปเสิร์ชแต่ดู
อินเสิร์ตจ้า
เราเซลไอ้นี่ก่อน
ใช่นี่ฮะตากล้องแบบ
ตากล้องอ้อยอ้อยอ้อย
ตากล้องพี่ใหญ่ ตากล้องพี่ใหญ่ของเรา
ใช่ครับ รถก็ขับ รถก็ขับ
ขับ รถขับไม่พอมาเป็นตากล้องให้อีก
เออเขาลงทุนเขาว่างแหละพูดง่ายๆ
นี่ฮะ อุ้ยพี่คนโตเราทำได้ทุกอย่างเก่งพี่เราเก่ง
หรอ
อ่ะเก่งน่าบูลลี่เลยเนี่ย
บุรีบุรีนี่นี่นี่
อุ้ยตายอุ้ยตาย
นี่ครับ
อุ้ยแต่วันเนี้ยมีตัวใหม่ๆมาเยอะเลย
เออ ใช่นี่นี่นี่พี่คนนี้ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เออขออนุญาตนะคะ
เออ เขาก็มา มาถ่ายให้
ไอ ชอบส้นสูงอะพี่แต่หนูใส่ไม่คือหรอก
เออ
พี่เขาสวย
อะไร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 
อะไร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 โว้ย
<laughs>
สุดยอดคุณ
แจ๋ว
พิธีกรภาคสนามครับวันนี้จะพามาดูบูธข้างๆบูธตรงที่เราอยู่นี่แหละไปดูบูธบอร์ดเกมก่อนนี่คือบอร์ดเกมของ ฝั่ง นี่ฮะ บอร์ดเกมนะสวยมากเฮ้ยมีบอร์ดเกมหลายอันเลยวะเฮ้ยอันนี้น่าเล่นอ่ะ <laughs> ไอไอภาษาอังกฤษอ่ะ
เหรอ
เออน่าเล่นน่าเล่นมามามาต่ออุ้ยเขาถ่ายรูปไปแล้วเขาถ่ายรูปอย่าเพิ่งเดิน เขาถ่ายรูปมีมีคน ปีนี้ปีปีนี้น้อยเนาะ
อืม
ความรู้สึก คอสเพลย์ปีนี้ปีนี้น้อยเพราะปีที่แล้วผมดูรูป
ปีที่แล้วก็ไม่ได้มา
เออมึงมึงไม่ได้มาหรอกมามามาเดินมา เฮ้ย มีมีถ่ายรูปถ่ายรูปนี่นี่เขาถ่ายรูปฟรีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่น่าจะฟรีแหละไปดูอ่าตรงนี้เขาถ่ายรูปให้ด้วย ดีจัง เขาเรียกว่า community ของคอสเพลย์นครสวรรค์ก็ดีนะ ระวัง
อืม
คนข้างหลังครับพี่ <laughs> มาครับ เราเราต้องไม่ต้องพาไปถึงหลังเวทีหรอก
อืม
อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นของ ด้านลงลงทะเบียนนะฮะ ไม่เล็กนะ community นี้ถือว่าไม่เล็กนะครับทุกคน ฝากกันด้วยบุคคลย้อนแสง <laughs> ไปไปไปบุคคลย้อนแสงอุ้ย เดินไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นบูธต่างๆก็จะมีเนี่ยตัดผมแล้วก็มีบอร์ดเกมแล้วตรงนู้นก็จะมีของเขาเรียกอะไรเมเยอร์ใช่ไหม
อืมอะไรนะ
คอสเพลย์เขาเรียกอะไรนะ
เลเยอร์เลเยอร์
layer เนาะ ของ layer มาขายมีจุดต่างๆด้วยเรากลับไปดูเมเยอร์ layer ของเราดีกว่าปะ ไอ้เหี้ย layer ของเราทำอะไรวะ
เล่น TikTok
เต้น TikTok เออไอ้เหี้ย เราจะไปดูฝั่งนู้นไหมตากล้อง
ไปดิ
ไปไปไปเออ มาดูหน้าเวทีดีกว่ามา เฮ้ยโอ้โหตรงที่เราแม่งไม่มีคนเว้ย <laughs> นี่นี่เขานั่งกันอยู่ตรงนี้ มาหลบหลบหลบ หลบมานี่นี่เขานั่งกันอยู่ตรงนี้จะไปถ่ายบอร์ดเกมทำไมเราไปถ่ายตรงนู้นดิเออแฟนไป <laughs> เออเขานั่งกันอยู่ตรงนี้ทำไมเราไม่มานั่งตรงนี้วะ ถ้ามีพ่อแม่ต่างๆเนาะพี่พันธ์เนาะ
อืม เราอินดี้ไง
เขามานั่ง เออแต่เราอินดี้ไง เหี้ยมันก็ไม่เล็กนะ <laughs> ความรู้สึก
ก็ได้อยู่
เออหลายคนนะที่คอสเพลย์ มีมีทั้งประกวดแล้วก็ไม่ประกวดใช่ไหมพี่
อืม
โอเค เราไป โอ้โหมึงจะซูมหน้ากูเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
กูถอยไง
อ๋อโอเคไปไปไปเรากลับไปหา layer ของเราดีกว่า layer ของเราแม่งเต้น TikTok เสร็จยังก็ไม่รู้เฮีย มึงว่าเสร็จยัง
ยังยังยัง ระดับนี้เสร็จช้า
เออ งานเนี้ยนะบอกก่อน อยากมาเพราะอยากรู้ว่าคนมันเยอะขนาดไหน
อืม
เพราะ ในในของฝั่งตัวเองเนี่ย ดูด้านอีสปอร์ต
ใช่
ของนครสวรรค์ก็เลยเออถ้าคอสเพลย์เยอะอย่างนี้ก็ดีนะ ส่งเสริมดี ไปเราเดินคุยกันไปเรื่อยๆเออ เราเจอ layer แล้วว่ะคนนี้ถ่ายได้แน่นอน layer คนนี้ มึงดูมึงดูมึงดู layer กูเต้นมึงดู layer กูเต้นอ่ะมึงไปดู layer กูเต้น อืม
ขออนุญาตนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผม
ขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหูดัง
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
หูดังเนอะ
อันนี้อัน
ไม่อยากดูหูดังหนูไหมคะ
อันนี้ใครเรียกใช้สิทธิอะไรเนี่ย
ฮะ
สิทธิอะไรก็ไม่ช่วยตอนเนี้ย
สิทธิประโยชน์อะไรอะ
เฮียอะไรวะเนี่ยโอเค
ไฮกายสวัสดีค่ะเราจะถ่ายตอกตอก
เป็นมัน
ขอบคุณครับ
มาเอาไม้มาเท่านั้น ไปเถอะ ไปไป เราต้องไปเซ็นทรัลอีกไม่ใช่เหรอกูจะไปหาที่นวด <laughs> กูกำลังจะนวดเลยกำลังกำลังไอ้นี่เลยกำลังจะสแกนเลยอีแนนโทรมา เออ ตอนแรกอะจะไปชั้นสี่แล้วกำลัง
เรารถจอดรถไว้ที่ J J แปดเหรอถ้าจะไม่ผิดนะ J แปด J แปด
โบโบโบแล้วจอดจอดรถไว้ที่เจเจตลิน
ครับไอ้สัส
อ้าว
ขอบคุณครับอ้วนช่วยได้เยอะเลย
<laughs> รู้จักเปล่าเจเจ เจเจจรินรู้จักเปล่า
จากเจเจสตาร์วอร์
นั่นกู ไอ้ควยดอก เนี่ยข่าวว่าฟรี สนุกไหมฮะสนุกไหม ทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมหายหายโผล่โผล่โผล่เอางานมาทำนะครับ
แงน
โบโบโบใจเย็นลูกเดี๋ยวพาไปเล่นเซ็นทรัล ไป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 
โอเคดิว
เขาก็คิดว่ากูเป็นพ่อมันหมดแหละ มึงกับกูอ่ะ
สภาพดิเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยมันไม่ไม่โวยเออก็ทิ้งดิ ไป เฮียหลังคาวีสแควร์ไอ้นี่รั่ว โบ หลังคาวีสแควร์ก็รั่ว เข้าใจนะ
ไม่อะ ไม่อยากเข้าใจทั้งสิ้น
อันน้องแนงน้องแนงน้องแนง มา โอ้ย งาน ถือร่ม แล้วก็ไม่กางให้โบนะ กางเอง เออ เราต้องเขาเรียกว่าหาคอนเทนต์เข้าหาตัวเองเว้ยมึงก็เดินไปข้างหน้าเลยก็เดินถอยหลังเออวิ่งดิ วิ่ง <laughs> บอกให้มึงวิ่ง <laughs> โอ้พัดไม่ได้เลยไม่ไม่ไม่ได้เลยพัดพัดไม่ได้เลยถอยไปเออนั่นแหละค่อยๆแพนใจเย็น
แดกไหมจ๊ะเอาไม่ช่วย
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะคุณคนสั่ง <laughs> พี่พัดไม่แค้นเว้ย <laughs> โอบีเขาถาม <laughs> ลั่นหูหมดอะ ไปไปไปขึ้นรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบเก็บไงวะ
มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับวันนี้เราพา คอสเพลเยอร์สองท่านนะฮะมาถ่ายรูปเล่นกันที่เซ็นทรัลนะฮะ
หู ลมพัด
ได้ยินเสียงโบด้วย
ครับผมไมค์มันอยู่ที่ตัวมันตัวหนึ่งอะ ไม่ได้ยินยังไงอะ
แล้วมันก็พูดแล้วมันก็ได้ยินด้วย
เออ อ่ะคุณพี่ กูกูกูควรจะขึ้น insert หรือว่ากูควรจะหลบให้มึงถ่ายดีวะ ขึ้น insert แล้วกันอ่ะ
ขึ้นบันได
ไปไหน
ขึ้นบันไดมึงจะไป
ไม่ไปตรงเนี้ย
อ่าโอเคไปมึงอยากไปก็ได้มึงอยากชมสวนก็มา
เอออยากชมนกชมไม้
ทำไมกินคน
กระไดเหรอ
พี่พัด วิตรงนี้ก็สวยน่ะแต่น้องสวรรค์มันจะเป็นเหมือนแบบไอ้น้องสวรรค์ น้องสมบูรณ์
เป็นดอกสวรรค์เหมือนกันนะ
มันมันจะเป็น feel แบบจีนกว่านี้ใช่ปะ
สะพานข้างหน้าไงเขาจะถ่ายสะพานข้างหน้ากันก็เอา
ใช่ไหมมันมันจะสวยกว่าปะ
ไม่รู้อะ
ไม่ตรงหนองสมบูรณ์อะหนองสวรรค์อีกแกจะหนองสวรรค์
เออก็ได้
ไม่เพราะว่ามันดูเป็นจีนจีนดีอะ
อะไรงงเฮียอะไร
อ่ากูได้ยินเสียงบอกอะไรไปต่อนะ
ทำไมรู้สึกหวั่นๆรู้สึกอยากกลับบ้านแล้ว
แล้วแล้วแต่
รู้สึก homesick แล้ว
ไม่ใช่โฮมซิก ไม่ใช่ปอบอก
รู้สึก homesick อะ
ซิก้า เออ
ก็จินตนาการไม่ได้ไง
พี่พัด
ไกด์ให้น้องหน่อย
ลุง เออ ไม่โฟกัสเอาใหม่กดใหม่
นิดนึงครับ อ๋อนี่
ขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่ง นั่นแหละสวย
แช่บ้างยังไอ้เหี้ย
หนังแบบกูเมื่อย อ่าทำไม
เก็บไอ้นี่ละใหม่
โอ้ท่าอะไรก็ได้เอาแนวตั้งแหละเก็บเก็บให้ทั้งตัวเก็บทั้งตัวเก็บให้ครบสามสิบสองอะหัวเข่าไม่ขาดข้อศอกไม่ขาดนิ้วครบทุกนิ้วอะ
กูชอบไปอยากเก็บให้ครบสามสิบสองอะ
เออ
ดังกว่านี้เนี่ยตากล้องอะ
ต้องโดนดุสักทีด้วย สูงเข้าไป
อย่าดู
เอาแล้วไฟมาแล้วไฟ
และนั่นก็คือทั้งหมดของ V Square Cosplay Contest สองพันยี่สิบห้า ครับ ที่พวกเราไปถ่ายเก็บเบื้องหลังมาทั้งของเราและของคุณโบอย่าไปลืมติดตามของโบตรงนี้ด้วย อย่าไปลืมติดตามทั้งตอตอแล้วก็ ค่ายแดงด้วยนะครับ มีอะไรฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็รอติดตามออกทะเลตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราพยายามจะอัพคลิปให้ถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย เจอกันใหม่ออกทะเล อี พี หน้า เจอกันใหม่ บ๊ายบาย